นี่คือบรรยากาศท้องฟ้ายามเย็นนะครับ เป็นสีทองอร่ามเลย แสงทองส่องฟ้านะครับเขาเรียก ซึ่งจะเป็นสีส้มสวย และเราก็จะเห็นรถไฟฟ้าขับผ่านไปด้วยนะครับ ถือว่าเป็นความงดงามที่ธรรมชาติสรรสร้างให้นะ เราก็จะได้เห็นโลกที่สดใสขึ้นนะครับ หลังที่ฝนตกลงมากระหน่ำในช่วงบ่ายนะครับผม ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียว ซึ่งเราจะเห็นแสงออกมาแบบนี้เลยนะ สวยเลยนะ ใครอยากเห็นก็ลองดูท้องฟ้าได้เลย แสงทองส่องฟ้า รำไรนะฮะ เดี๋ยวดูรถไฟฟ้าอีกขบวนหนึ่งพาดผ่านนะ มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ ซึ่งขบวนนี้ก็จะไปสำโรงฮะ ผมต้องขึ้นยืนถ่ายบนสะพานลอยนะฮะ เพราะมุมต่ำจะไม่เห็นนะครับ สายไฟบัง ว้าว รถจอดสุดยอดเลยอะ ไม่หายแน่ ราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบาย